ลงตู่สั่งลุยครับเป็นชุดเสื้อสีฟ้า
สนุกแน่นอนครับ
ผมกับ Kelme Thailand ครับ แชมป์อายุไม่เกินสิบสี่ปีครับรายการเมื่อคืน เริ่มต้นเกมครับหมายเลขหก จังหวะยังได้ลงนี้ครับหมายเลขสี่ดึงบอลลงสวยครับกระชากขึ้นมาลำเลียงบอลยังดักบอลได้ครับกัปตันทีมครับหมายเลขสิบเจ็ด ยังดึงบอลครั้งนี้ครับหมายเลขสี่นี่ ดึงบอลยาวขึ้นมา บอลพลิกบอลไปจังหวะหนึ่งมีโอกาสได้ จริงครับ ยัง เป็นลูกเล่นโดย Kelme Thailand ครับ อยากให้บอลกลับมา ไม่ดีครับ ดีเลยไหมครับกัปตันทีม ที่แดนกลางเคาะขึ้นมา คืนบอลมาให้มาในยี่สิบสี่แดนหน้าครับ เล่นปลอดภัยไว้ก่อนครับเกมรับของ Kelme Thailand ครับประกาศออกข้างข้าง รอจังหวะเพื่อนครับพุ่งมาแดนกลางหมายเลขเก้า ยังได้ลำเลียงบอลครับ เดี๋ยวมาอีกครั้งหนึ่งครับหาช่อง ไปขายลึกกันไปครับเข้ามาผู้รักษาประตู เอาให้บอลยาวขึ้นไป หมายเลขห้าครับแดนหน้า ขึ้นไปครับ บอลมันโด่ง จากที่บอลจังหวะนี้ครับหมายเลขสี่ยังตามประกบเด็ดบอลออกไปคืนหลังไปก่อนครับ เริ่มต้นกันใหม่ บอลอีกครั้งนึงครับสี่ดึงบอล ลำเลียงบอลมาผ่านกลางสนามครับจังหวะ หลังสู้กันในแดนกลางครับแล้วก็เป็นจังหวะ สุดท้ายยังเป็น Kelme Thailand ครับ หมายเลขสี่ มาอีกครั้งนี้ครับหมายเลขสิบสอง มาลุยช่องขึ้นไปเป็นกันครับ โอ้เม่ ฝากบอลมาที่หมายเลขห้าครับ ตัวเป้า ตัวจบสกอร์ ของ ยังไม่รู้ลงเล่นครับ ลงตูสั่งลุย
ศูนย์ประตูศูนย์ครับ เวลาเหลืออีกเจ็ดนาทีครับ สำหรับบอลรายการนี้แข่งแค่ครึ่งละสิบนาทีนะครับ
บอลกลับขึ้นมา สบายครับสาประตูให้บอลยาวขึ้นมาครับ ไปหมายที่หน้าเป้าหมายเลขห้า เกมขึ้นมาครับหมายเลขสี่ครับกระชากบอลขึ้นไปดึงเส้นทางด้านซ้ายดึงบอล กลับมาจังหวะหนึ่งก็เป็น
ฟาวครับฟาว
ส่วนสัญญาณนกหวีดครับ มันจะเป็นจังหวะฟาวล์
หมวยเสาสองเสาสอง
แล้วก็ฟรีคิก ไทยแลนด์ครับ
หมวยโคบเข้าไปโคบเข้าไป วิ่งตัดหน้าวิ่งตัดหน้า
ข้างให้มาผู้สาประตูต้องชกบอลออกไป ครั้งหนึ่ง โอ้แพ้ทีมครับแน่นครับตุ้มพุ่งไกลมาจังหวะนี้ครับ ยังเข้าไม่ถึงต้องเคลียร์บอลออกมาก่อน
ค่อยๆเล่นหนูค่อยๆเล่น
เดี๋ยวเป็นเกมบุกต่อเนื่องครับของภูมิไทยแลนด์
ดูชัดๆ
หนึ่งหกสวยครับหมายเลขสี่หักบอลครับยังตนจาก ทางบอลได้ ยังเบียดแย่งบอล บริเวณกลางสนามครับหมายเลขเก้าครั้งนึงแหมดึงบอลสวยครับ จากบอลเพื่อนเข้ามาแล้วก็ทะลุช่องจะให้กับหมายเลขห้า
ปล่อยเลยหนูปล่อยเลย
โอ้ขากันครับเนี่ย
ปล่อยเลยค่อยๆเล่น
สองคน เป็นแชมป์ เมื่ออายุกันสิบสี่ปีเมื่อวานนะครับ มันขวางสนามออกไปครับถึงแม่ ชิป ตัวบีบเกมเร็วเหมือนกันครับสำหรับลุงตู่สั่งลุย บอลมาในกลางครับหมายเลขแล้วก็เป็นจังหวะยิงด้วยซ้าย มองเอาเป็นลูกเล่นที่มุมพงแล้วก็ได้ครับ จังหวะทัดบอล
หมวย
จังหวะพลิกบอลนี่มีโอกาสได้สับไกหมายเลขห้านี่ แย่งกันบริเวณกลางแล้วก็หน้าปากประตูครับต้องเคลียร์ออกมาก่อนครับลุงตู่สั่งลุย จังหวะพุ่งไกลขึ้นมาครับแล้วก็ปีวัน
อืม
ลูกกาได้ คงทำประตูครับคนเดียวนี่ครับแต่ว่ากดไม่ลง เห็นข้างคานครับเราเป็นผู้รักษาประตูอีกครั้ง ลงตูสั่งเลยครับผู้รักษาประตู ลงในมือให้มาทาง ด้านข้างบอลที่กัปตันทีมเมสซี่เกต ลำเลียงบอลขึ้นมา ถ่ายบอลฝั่งสนามไปครับกระชากไปทางริมเส้น แล้วก็เป็นจังหวะฟาวล์ครับแก้สกิดทางด้านหลังครับ อยู่ในไทยแลนด์
ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับ เอ่อเหลืออีกสามนาทีครับ ยืนเฉยๆนะยืนเฉยๆนะ
แล้วก็ จังหวะทุ่มอีกครั้งนึงครับลูกตู่สั่งเลย
สูสีครับสูสีครับ
บอลกลับมา เมื่อดีแพ็กเกมครับ บอลลั่นเท้าจังหวะนี้ มีจังหวะช้าครับนี่ สาวที่จังหวะหนึ่งจังหวะฟรีคิกครับ ระยะอันตรายทีเดียวครับลูกตู่สั่งลุย หมายเลขสิบสามครับผู้ตัดสินให้รอสัญญาณ ผู้ตัดสินต้องให้รอสัญญาณจากผู้ตัดสินนะครับ สัญญาณมาแล้วก็ยิงครับยังติดบล็อก
เดินเดินเดิน
ยังไม่ออกครับเก็บบอลได้ครั้งหนึ่งครับเลขสิบสาม
เคสให้ไวเคสเดินให้ไว
ยัดเข้ามาเคลียร์บอลออกมาครับแดนกลางสนามเก็บบอลได้มาที่เก้า ถึงบอลชิบบอลจังหวะหนึ่ง
เคสต่ำไปเคสต่ำไป
แม่จากการกระชากลงครับยังไม่ผ่านครับอาดูหนึ่งครับนี่สี่มาถึงหมายเลขสิบสองจับบอลจังหวะแรก บอลกลับจังหวะนี้
เคสไม่ต้องต่ำดิบอลหน้าไม่มี บอลเขาตัวสามอ่ะ
ขอยังสูงตัวสูงครับคู่นี้ หนึ่งมาอีกครั้งครับเก็บบอลได้
เคสอะเคสอะ
ช่องมาสวยครับหมายเลขเก้ารองบอล
ข้างบนเร็ว
รองเพื่อนครับคืนมาที่หมายเลขสี่ครั้งหนึ่ง แล้วก็ให้บอล
ข้างบนกัด
กว้างไปครับ ยกบอลยาวขึ้นมา เอ้มีหน้าตัวเป้าครับ
ทำไมไม่เอาบอลลงซ้าย ไอ้หมวย
ดึงบอล กลับได้ดีครับ จังหวะนี้ เดี๋ยวออกมายังได้บอลครับ Kelme Thailand ครับหมายเลขสิบเอ็ดจะใช้ความเร็วกระชากไปทางริมเส้น แล้วก็เป็นจังหวะสุดท้ายครับหมดเวลาขึ้นเวลาได้ครับสกอร์ศูนย์ต่อศูนย์
หมดเวลาครึ่งแรกครับเสมอศูนย์ประตูต่อศูนย์ ทีมเยี่ยม หนูใช้เสียงเลยสั่งเลย อย่าให้อย่าให้มีมุมเราดูมุมไว้อย่าให้มีมุม อย่าให้มีมุมดูไว้ สั่งเลย
ใจพี่ใจเอาน้ำ เอ็ดไม่ต้องต่ำหน้าไม่มีเขาข้างหน้าเขาสามตัวเลย ฝั่งนี้เขามีแค่สี่ตัวเราอยู่แล้วเราตัวเดียวเองหมวยให้บอลไว้บอล จะช้า ลูกนั้นนะต้องเปิดลำตัวเขาได้เขาจะเอาบอลนะ เพลงมองข้างบนเลย
เวลาเราเติมเราต้องอยู่เสาสองเวลาได้ลูกที่คู่อะไรเราอยู่แถว
เอ๊ะยืนเป็นหลักอะยืนเป็นหลักเอาเป็นหลัก
เอ่อเสาสองเข้าใจไหมเพราะเรา
ไม่ใช่เวลายืนเขาเล่นหัวได้เรายืนอย่างนี้ดิเนี่ยมันยืนอย่างเงี้ยเขาก็เข้าไม่ได้แล้ว
อ่า เก็ตเก็ตต้องวิ่งต้องวิ่งอ้อมเวลาเขาจะนำหน้าเขาบังหน้าเราเราวิ่งอ้อมเข้าใจไหมเราอยู่ข้างหลังเราวิ่งอ้อม
ยืน
ต้องต้องขยันขยับ อ่า
จากคู่นี้ครับเป็นวันนิสาคาเดมี่ครับ
เขาจะเขาจะอยู่หน้าเราตลอด
พบกับบอลหนึ่งหกเก้า
ใช่ เราวิ่งอ้อมเราวิ่งอ้อม เราวิ่งอ้อมใช้วิ่งอ้อมใช้วิ่งอ้อม
แทงเลยแทงไว
อืม วิ่งอ้อมวิ่งอ้อม
สิบหกทีมสุดท้ายครับ
เพราะว่ากลางเราถ้าเราขึ้นสองตัวใช่ปะ ตรงนี้ตรงนี้ คือเรานึ่งๆเราไปเลยไปได้
สวัสดีผู้
ใช่เปล่า
สวัสดีผู้ชมทางบ้านครับทั้งสองร้อยสิบเจ็ด
เสมอกันอยู่นะครับศูนย์ศูนย์ครับ
user ครับ ของทางเพจสนามเอสเอสปอร์ตครับ
เวลามีกิ๊กอะเข้าใจไหมเรายืนอยู่อะเราวิ่งอ้อมเลยเรายืนแถว
ครับในรอบสิบหกทีมสุดท้ายนี่ก็เราก็
เอ่อเสาสองเราวิ่งวิ่งตัดหน้าเลยเข้าใจไหม
ถ่ายทอดสดครับ
ฟรีคิกอะ
ทางเพจสนามครับท่านใดที่เดินทางมาไม่ได้ครับ ก็
เดี๋ยวจะวิ่งถอยหลังวิ่งเปิดลำตัวเข้าใจเปล่า
ติดตามการแข่งขันครับทางเพจของสนามครับ
รีบไปไวทำไวกัน
จนไปถึง
นิดเดียว
คู่ชิงชนะเลิศนะครับ
ไม่ต้องรีบไปเป็นไปได้
สิบนาทีหลังครับครึ่งหลังครับสิบนาที
ในรอบนี้ถ้าหากมีผลเสมอกันทั้งสองทีมก็จะยิงลูกที่จุดโทษครับตัดสินหาผู้ชนะครับ
เจอกันได้
ป้องกันผู้ชนะ
ใจเย็น เจอกันได้
สู่รอบแปดทีมต่อไป
เออมันเมื่อยมันก็มึงมันไม่ค่อยขยับมันยืนคุยกันเฮีย มันก็อืดหน่อย
สำหรับในรอบแปดทีมก็จะมาแข่งที่สนามหนึ่งนะครับ ทั้งหมดครับ จนถึงรอบชิงชนะเลิศ
ครึ่งเวลาหลังครับสิบนาทีครับ
ก็เป็นความภูมิใจของทางสนามเอฟซีสปอร์ตคลับครับ ที่ทุกทีมครับได้นำนักกีฬาฝีเท้าเยี่ยมครับ มาร่วมแข่งขันในสนามเอฟซีสปอร์ตครับเหลียงในของบอลครับจบบอลเอาไปได้ลงตูสั่งลุย ยังกองบอลในกลางสนามครับพาลำเลียงบอลขึ้นมา เหลืออยู่สองที่สิบสองครั้งหนึ่งครับ ดึงบอล แล้วก็ ที่กัปตันทีมก็หมายเลขสิบเจ็ดตั้งป้อมยิงไกล มี จังหวะจบสกอร์ครับ
หมวยขยับขึ้นดิโห
เป็นเจาะเข้าไปก็
หมวย
แพ้กันแน่นทีเดียวครับเนี่ยเขมไทยแลนด์
หมวยจ็อกกิ้งขึ้นดิ
สี่ครั้งนึงครับให้ที่หมายเลขห้า
หมวยขยับขึ้นดิ
จังหวะเข้าทางด้านหลังครับผู้ตัดสินเป่าฟาวล์
หมวย หมวยขยับขึ้นดิขยับขึ้น อย่าเดินอย่าเดินจ็อกกิ้งจ็อกกิ้ง หัวหัวเพชรนะเพลง หมวยโชว์ให้เป็นนะโชว์ให้เป็น
เอฟซีผู้บรรยายครับ ทีครับยกบอลยาวขึ้นมา จังหวะลึกขึ้นไปครับ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมหมวยเยี่ยมแล้วโชว์ให้เป็นแบบนั้นล่ะ
การยังไงเขาว่างอ่ะ
ดูเกมสูงเข้านี่หมายเลขเก้า Kelme Thailand
โนโนกลางกลางโนกลางกลาง
สอนนี่ การบีบเกมแล้วก็เลี้ยงได้ครับหมายเลขเจ็ดดึงบอลจังหวะหนึ่งจิ้มบอล เลี้ยงได้ครับบอลครับหมายเลขสี่
หมวยเติมหมวยเติม
แบบทางด้านซ้ายยกบอลยาวขึ้นมาเจอกับหน้าเป้าครับแล้วเป็นจังหวะทัดบอลครับผู้ตัดสินยังให้เป็นเล่นลูกที่มุมธง
หมวยสาวสองสาวสอง
เร็วไอ้มวยเสาแรกเคสเสาสองเร็วเสาสองเคสเสาสอง
เก็บบุกครับอย่างเก็บบุกของ Kelme Thailand ครับ
เคสถอยมาดิ สองสองเบล
ยกบอลขึ้นมาถึงจังหวะพันไปหน้าประตู ยังอยู่ในกรอบเขตโทษครับต้องเคลียร์ออกมาก่อนครับ
ได้เล่นได้เล่นได้เล่นได้
ลงตัวสั่งเลย
ได้ ได้
บอลได้ผู้ตัดสินต้องเป็นจังหวะฟาวล์ครับ
มีตรงนี้มีเห็นตรงนี้
ต่อธรรมดาผู้ตัดสิน หมายเลขห้า เราก็มาขอโทษกันจังหวะเล่นเร็วครับผู้ตัดสินให้เล่นต่อไป
เดี๋ยวไวไปไวไป
ยังดักจังหวะได้จบสกอร์ครับ
เอ๊ะการเล่น
ยังครองบอลได้
ข้างหลังนะ เดี๋ยวเอาได้เดี๋ยวเอาสองสองเล็กเพชร
ที่หมายเลขสี่นะครับ
เดี๋ยว เยี่ยมเฮ้ย
เรียบร้อย
แล้วก็
หนึ่งประตู
เป็น
เร็ว
ศูนย์ครับ
ประตูขึ้นนำครับ Kelme Thailand
เร็ว
อีเคเม่ไทยแลนด์นำ
หนึ่งประตูต่อศูนย์
เยอะยิงเยอะยิงเยอะ
หนึ่งประตูศูนย์ครับ
มา
อีเค
เก็บกลางเยอะ
อีเคเม่ไทยแลนด์นำหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ สูสีครับคู่นี้สูสีครับ ชิงจังหวะนะครับชิงจังหวะ
ตัวเรื่องในช่วงเวลาหลังลองยิงไกลหมายเลขสอง
เอ๊ะไม่ได้ยาวมาเลย เฮ้ยถอยไปเลย
ตั้งทันครับแล้วก็ เดินเกมลุกเต็มที่ครับ มีเกมแดนบนขึ้นมายังดักบอลนะครับกัปตันทีม เก็บบอลนะครับสิบสอง คืนมาสิบเจ็ดอีกครั้งครับ
ยาวมาเฮ้ย
บอกขึ้นไปครับคนสองผู้รักษาประตู
เอ๊ะเก็บบอลได้ ยาว
โยนมาครับ
ไม่ได้นะ
เอามาครับหมายเลขห้าครับตักเกมทิ้งเก็บบอลได้ยังไง เป็นประตูที่สองครับแม่นะผม
สองประตูต่อศูนย์ครับ
จังหวะให้บอลยาวมาจากผู้รักษาประตู
สองประตูต่อศูนย์ครับ
ลงเป็นหมายเลขห้าครับ
อีเคเม่ไทยแลนด์นำครับ
แหม เป็นประตูที่สองของทีมครับ
ชิงจังหวะครับ
มวยรับเยอะมวยรับเยอะไม่ต้องลุกรับเยอะมวย
ตัวสั่งเลยครับ
ปล่อยเลย
ทางตัวประกบครับมีโอกาสให้หมายเลขห้าคือไม่ไทยแลนด์ได้มีโอกาสสับไกลยิง
ต่อบอลเล่นลูกต่อบอลเล่น
แต่ก็ยังไม่แน่ครับเวลายังเหลืออีกเยอะครับ บอลยัง
มึงบอกมันเล่น
เป็นของตัวสั่งลุย
ง่ายๆนะเล่นง่ายๆเล่นง่ายๆ
สองบอลบอลขึ้นไป
เออเล่นง่ายๆ
จังหวะนำในบอลริมเส้นทางแล้วก็พัดเข้ามาบริเวณแดนกลาง
เอ๊ะ เอ๊ะ ไม่ต้องต่ำ
จังหวะ เอาชาร์จเพื่อทำประตูครับ ยังไม่เป็นไรคุณรักษาประตูให้มาหมายเลขเก้าครั้งหนึ่ง
เร็วตัวบน
เดินมาที่หมายเลขสี่อยู่ไม่ไทยแลนด์ให้มาที่ริมเส้น
ตั้งแต่
ดึงบอลหลบ เอาบอลขึ้นมาได้เร็ว ลงตัวสั่งลุย เอาในบอลขึ้นมาให้มากลางสนามครับหมายเลขยี่สิบสี่ ลุยส่งมาครับบอลบอลขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งต้อง สกัดบอลยาวขึ้นมาครับสิบเอ็ด แล้วก็ลึกกันไปครับ
บน ได้คนเดียว
ยาวขึ้นมาเก็บบอลได้ดีครับหมายเลขห้า
เดียว เอาเอาหวย
หมดไปจังหวะหนึ่งแล้วก็จังหวะสุดท้ายครับ
ถอยเหมยถอยเหมยถอย
ต่อบอลเล่นต่อบอลเล่น บอลเราก็พื้น ไปไป เราจงทาง
เล่นกลับมา
เดินเดิน
หลงตูสั่งลุย บอลได้สวยแล้วยี่สิบหก
เอ๊ะบอลเดินบอล
ไปบอลไปยี่สิบสองที่กัปตันทีมครับสิบเจ็ด ยกบอลสูงขึ้นไปจะให้กับแดนหน้าครับ
เอ๊ะ ไม่ต้องวิ่งเยอะเก็บบอลเก็บบอลเก็บบอล ไอ้ แอนลุกยืน ลุกด้วยสามคนลุก
เล่นเล่นตอนเช้าอะเท้าอ่ะ
ที่หมายเลขสี่ครับเก็บบอลขึ้นมา
เก็บบอลไม่ได้
โอ้
เก็บบอลนี่อย่างเดียว
หลุด จังหวะนี้ยังได้บอลครับแล้วก็ บอลออกมาด้านข้างไปก่อนครับ ยังเป็นลูกเล่นของ Kelme Thailand ครับ หมายเลขสี่ครั้งหนึ่ง มาแล้วก็เบิ้ลบอลให้กับหมายเลขห้าพลิกบอลมาจังหวะนึงครับวันสุดท้ายแล้วยิงเลย เอาไป นิดเดียวครับ จังหวะทำเกมขึ้นมาของ Kelme Thailand นี่
ไอ้การ ติดเลยตัวหนึ่ง
บอลเข้าเท้าหมายเลขห้านี่มีโอกาสได้ลุ้นทุกจังหวะกันครับ เราเลยเดี๋ยวผู้รักษาประตูมาอีกครั้งหนึ่ง ไกลๆ เกียรต้องให้บอลยาวขึ้นมา
หมวยไม่ต้องลกหมวยไปยิงทีหมวย
ยังเก็บบอลได้ครับแดนหน้ามาได้สิบสองครับ ลองบอลรอไม่มีตัวขึ้นมาช่วยครับยังได้อีกครั้งครับสิบเจ็ดกับทีม
หมวยตัวท้ายหมวย
จะให้กับทีมไปจังหวะนี้เล่นจังหวะกันไปแล้วก็ ออกไปเองครับ หนึ่งเดียวขึ้นมา
ข้างบนข้างบนข้างบน
บอล ยังติดบล็อก อยู่ที่หมายเลขเจ็ดครับ
เลยเลยต้องเลยมันแข้ง
เป็นจังหวะฟาวล์ครับ
เป็นบอลเลย
เป็นจังหวะฟรีคิกในลุ้นครับได้ขึ้นมาเร็วก็
แข้ง
ไอ้การเสาแรกตัวนี้ไปดิ
มีโอกาสครับ
การ เสาสองตัวหนึ่ง
ดูครับกัปตันทีม
หมวยยืนเสาสอง
หมายเลขสิบเจ็ด
หมวย เสาสอง
ชูมือดิฮะต้องเว้ย
ลงไปพักเกมรับ กันแน่นทั้งทีมครับ มา
การเสาแรกนะ
เป็นสัญญาณกัปตันทีมวิ่งเข้าไป ใส่จังหวะนี้ยังเที่ยวมาได้ครับหมายเลขหกต้องเสียยาวออกมา
หมวยเดินมาเดินมา ไอ้ตก
ใช้บอลยาวครับหมุนบอลขึ้นไปแล้วเก็บบอลได้มาได้ยี่สิบหกยังช่วยใช้บอลออกมา
เยี่ยม
มัวแล้วไอ้เหี้ย บอลเก็บบอลไม่ดี มัวแล้วเริ่มมัวแล้ว
เริ่มเกมบุก
บุกมาบุก
ผมนี้กันครับ
บุกเร็วบุก
ครับหมุนดูสั่งลุย
บุกไปยืนหลังเลยนะสามยืนสามนะเปลี่ยนไอเบลเข้าใจไหมยืนสามนะ
เก็บบอลครับยัง
ลุกหน่อยเร็ว เร็ว
ทำได้ดีครับ
เหลือเวลาอีกหนึ่งนาทีครับ
ตัวผู้เล่นครับเอาหมายเลขสี่ออกมา บอลยาวขึ้นมา กลับตัว ยังจิ้มบอลเอาไว้ได้ครับจังหวะนี้โอ้โห เอาทางด้านหลังครับ
เฮ้ยน้ำแข็ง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 
จังหวะฟาวล์ครับ
น้ำแข็งหนูเออน้ำเย็นประประคบเลยประคบเลย
โอ้โหทำอาการบาดเจ็บ
เอาน้ำเย็น หนูน้ำเย็นแตะดิแตะขาเจ็บตรงไหนก็เอาแตะไอ้ต้นน้ำเย็น
จังหวะป้องกันหลังครับหมายเลขสิบสามครับ หลังจากที่เสียประตูสองประตูนี่ก็
ต้องมี
ประกบชิดครับหมายเลขห้าศูนย์หน้าของ Kelme Thailand
ใช่เฮ้ย น้ำวิเศษ น้ำวิเศษ <laughs> น้ำวิเศษ
เจาะยางยางแตกเลย
เขาเรียกว่าน้ำวิเศษนะให้แล้ว <laughs> ให้แล้วน้ำวิเศษ <laughs> น้องเคสโดนทำฟาวครับได้น้ำวิเศษไป หายแล้วครับ
บาดเจ็บครับ
เปลี่ยนไป
โอ้จะมาฟรีคิกของ Kelme Thailand ครับอยู่กับบอล
เจ็บนะครับเจ็บนะครับ
สิง
เอาเอาน้ำแข็งประคบหนู
กำแพงครับถอยให้ได้ระยะ
เอานี่เอาน้ำแข็งประคบน้ำแข็งประคบน้ำมา
ถึงจังหวะนี้หนข้างคานยังได้เป็นลูก พัดบอลครับ เล่นที่มุมลง
ไอ้แก้มลงมา
โดนเจาะยางไหมครับ
แก้มลงมาสามเลยสามเลยเออ
เจ็บนิดๆไม่ถึงครับอ่าได้น้ำวิเศษนะครับได้น้ำวิเศษไป นิดนึง เจ็บหน่อย อ่าเนื่องจากกีฬาฟุตบอลเป็นเกมที่ ปะทะกันครับ
ติดครับจังหวะนี้ยังไม่ข้ามเส้นประตู
อ่าก็ต้องมีบาดเจ็บบ้างครับ
แล้วก็ หลังลงไปครับเราเป็นจังหวะสุดท้ายครับ เดี๋ยวไม่ไทยแลนด์ครับเอาชนะลุงตู่สั่งลุยไปด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์ครับในรอบสิบหกทีมสุดท้าย เข้ารอบแปดทีมต่อไปครับ